ครับผมสวัสดียามเช้านะครับ อ่า เรามาดูภาพบรรยากาศเด็กๆกันเช้านี้นะครับ วันนี้เรามาออกหน่วยกันนะครับ อ่า วันนี้ก็จะเป็นทรงนักเรียนนะครับ ผมเนาะวันนี้เด็กเล็ก รอบแรกเราเอาเด็กโตไปแล้วนะครับ อ่า บรรยากาศของวันนี้นะครับ วันนี้เด็กเล็ก อ่า อันนี้แก๊งเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย อ่ะ สูตรต่อไปเลื่อนฟัน ศูนย์จุดห้า ถูตรงขอบอันนี้เนาะ เลื่อนฟันลงก็ถูตรงขอบให้มันเงาเงาคุยกับเด็กด้วยดี คุยกับเด็กดีๆ วันนี้ตัดเด็กนี่ใจต้องนิ่ง <laughs> ไอ้เติ้ล ใครปิ๊กบ้านแล้วเว้ย คุยกับเด็กดีๆวะ <laughs> จะอุ้มแล้วน่ะ อ่า วันนี้ วันนี้ร้าน ร้านไหนที่บอกว่าไม่รับเด็กจะได้รู้กันเลยว่าวันนี้เป็นยังไงบ้าง <laughs> อ๋อ แต่ละคน
เรียบร้อยแล้วครับผม
อ่า รู้ มันจะได้รู้นะครับ ร้านไหนไม่หลัด ไม่รับตัดเด็กนะครับ วันนี้มีความรู้สึกตรงนั้นละ ว่ารู้สึกยังไงบ้าง
ครับหนุ่มน้อย
จริงเหรอ ฮะ เด็ก เด็ก เด็กซน อ่ะ เอาให้มันเชื่อมนี้นะ ข้างหน้านี่เอามันเชื่อมข้างหลัง หวี หวี หวีเข้าไป หวีเข้าไปตักขึ้นไป แล้วก็ดึงขึ้นมาให้มันเชื่อมกับข้างหลังนี่ อ่า ให้มันเชื่อมกัน อ่า นั่นแหละ ให้มันเชื่อมกันให้ได้ อ่า ไปเรื่อยๆ
ผมให้ละมันก็จะไม่คันละ
นี่ พี่เรามาอยู่คนเดียว แก๊งไปไหนเนี่ย แก๊งไอ้หนุ่ยไปไหนเนี่ย
หน่วยขับรถ
มาสเตอร์อะ
ถ้าหน่วยขับรถคงไม่ได้มาเนี่ย
มาเตอร์เนาะ เดี๋ยวไปสองปีเนาะ เออ เริ่มตับกันแล้วเริ่มโอเคขึ้นแล้วเนี่ย อืม กี้มันงานมันบัดแล้วบัดได้เนาะ บรรยากาศตัดผมวันนี้อากาศเย็นอยู่ไม่ร้อน เนอะหมอมาเนอะใครที่ใครที่บอกว่าเขาแล้วอ่ะ เติ้ลบอกทำใจแล้วบอกเฮ้ยวะวันเนี้ย <laughs> จะขี่คอเติ้ลแล้วเนี่ย <laughs> เราจะขี่คอเติ้ลแล้วเนี่ย อ่าบรรยากาศก็มี แค่นี้นะครับบรรยากาศเนาะ เออไอช่วงนี้เนาะที่อ่าตามชุมชนตามหมู่บ้านที่ไหนนะครับถ้าอยากให้พวกผมไปตัดผมให้ก็เชิญทัก inbox กันเข้ามาได้เลยนะครับ พวกเราก็จะเป็นจิตอาสาตัดผมให้ถึงที่เลยนะครับที่ชุมชนที่ไหนเนาะ แต่ถ้าไปชุมชนก็น่าจะได้ อยู่ห่างกันสักประมาณเมตรสองเมตรนะครับ เนาะเพื่อป้องกันโรคโควิดนะครับผม เจอกันนะครับสวัสดีครับทุกคนสักสิบเอ็ดโมงครึ่งนะผู้ใหญ่ตัดผมอ่ะ ครับ ครับโลกครับ